หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เบรนท์ฟอร์ดยังเมินผี สวนทางเอ็มเบอูโม่อยากจบอีกแบบ เบรนท์ฟอร์ดยังใจแข็งไม่ยอมไฟเขียว ปล่อยไบรอัน เอ็มเบอูโม่เมื่อมีรายงานว่าปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่า หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ปีศาจแดงเคยเปิดข้อเสนอครั้งแรกโดยการยื่นซื้อ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์แต่ถูกทีมร่วมพรีเมียร์ลีกปฏิเสธอย่างรวดเร็วในหนก่อนทำให้รูเบน อโมริมเดินหน้าต่อและขยับตัวเลขขึ้นมาเป็น หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ยังถูกเมินอยู่ดี เอ็มเบอูโมเจ้าของผลงาน ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีอาร์เซนอล นิวคาสเซิล และสเปอร์ที่เพิ่งดึงโทมัสแฟรงค์เฮดโค้ชเบรนท์ฟอร์ดไปคุมทีม The Athletic รายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดต้องการเรียกค่าตัวให้ได้สูงสุดเพราะดูเหมือนตัวของเอ็มเบอูโมตัดสินใจเรื่องอนาคตเรียบร้อยแล้วโดยแจ้งทั้งเบรนท์ฟอร์ดรวมถึงโทมัสแฟรงค์เจ้านายเก่าที่เวลานี้เตรียมเสริมทัพให้ไก่เดือยทองว่าถ้าต้องย้ายทีมแล้วก็ปลายทางต่อไปอยากเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดกับปีศาจแดง